ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม หากย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว วัฒนธรรม K-pop เริ่มเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในเอเชีย จนปัจจุบันได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้แก่ประเทศเกาหลีใต้ พร้อมทั้งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั่วโลก โดยต้องขอบคุณแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram และ Twitter ซึ่งหนึ่งในแอปพลิเคชันที่นิยมใช้มากที่สุดนั่นก็คือ Instagram ที่นอกจากจะเป็นช่องทางในการอัปเดตข่าวสารของวงแล้ว ยังสามารถชี้วัดความเป็นที่นิยมของวงนั้นได้อีกด้วย ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาไปดู 10 วง K-pop ที่มีผู้ติดตามใน Instagram เยอะที่สุดในโลก จะมีวงไหนกันบ้างก็ไปติดตามกันได้เลย อันดับที่ 10 EXO มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 9.3 ล้าน อันดับที่ 9 T by T มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 9.6 ล้าน อันดับที่ 8 Red Velvet มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 10.4 ล้าน อันดับที่ 7 ITZY มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 11.7 ล้าน อันดับที่ 6 NCT มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 11.8 ล้าน อันดับที่ 5 NCT 127 มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 12.2 ล้าน ซึ่ง IG ของ NCT และ NCT 127 คือคนละอันกันนะครับผม อันดับที่ 4 Stray Kids มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 15.9 ล้าน อันดับที่ 3 Twice มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 20.5 ล้าน อันดับที่ 2 Blackpink มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 41.8 ล้าน อันดับที่ 1 BTS มียอดผู้ติดตามทั้งหมด 50 ล้าน ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
Side step right left to my beat. Right up to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got.